จีวรก็กลายเป็นช้างตัวใหญ่ จริงๆไม่พอ ท่านยังให้หลวงพ่อปานขึ้นขี่ช้างเดินวนไปในป่าช้าอีกด้วย พอขี่เสร็จท่านก็เสกให้ช้างกลายเป็นจีวรเหมือนเดิม หลวงพ่อปานท่านทึ่งมาก ท่านถามว่าพระทุกองค์ทำแบบนี้ได้ไหม หลวงปู่คล้ายบอกว่า หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อๆไปให้ด้วยนะครับ วัยเด็กของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานเกิดที่บางนมโคจังหวัดอยุธยา ท่านเติบโตมาในครอบครัวที่เคร่งครัดในศีลห้า ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่เคยฆ่าสัตว์ วันหนึ่งท่านได้เห็นญาติใกล้ชิดป่วยหนักและเสียชีวิต ทำให้เกิดคำถามในใจเกี่ยวกับความตายและชีวิตหลังความตาย พอถามพ่อกับผู้ใหญ่ก็ได้คำตอบว่าคนตายไปแล้วอาจไปเกิดในนรก สวรรค์ อสุรกาย หรือภพภูมิอื่นๆ ตามกรรมที่ทำไว้ สิ่งนี้ทำให้หลวงพ่อปานเริ่มสนใจธรรมะตั้งแต่ยังเด็ก จุดเปลี่ยนที่ทำให้หลวงพ่อปานบวช หลวงพ่อปานเคยถูกหมายมั่นกับหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ท่านไม่มีความปรารถนาในชีวิตครอบครัว ท่านเห็นว่าชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ และเชื่อว่าถ้ายังมีกิเลส ก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจบวช วันหนึ่งพ่อของท่านพาไปฝากกับหลวงปู่คล้าย ซึ่งเป็นพระที่มีความสามารถ ด้านคุณไสยเวท และอภิญญาและสมาธิขั้นสูง ตอนนั้นหลวงพ่อปานเป็นนาคเตรียมบวช มีคนกลุ่มหนึ่งกำ